ว่าคนอยากหัวดาวแลนหนีพี่นก แลนคักแลนแน่หัวซักหัวขวมเนาะ
เมือง เล่นน้ำแล้วมาเล่นดินไหม
เพิ่นก็แลนหนีคือน้ำเด้เพิ่นเฮ็ดหน้าตาอุ้ยคุณวิวคุณแม่แม่สมลาละ
ไปไปพูนพูนลงไปเล่นน้ำไปไป
คุณมีสร้างอยู่ข้างอันนี้คุณไรยังงามแต่คุณแม่
เนี่ยมาเห็นนี่ช้างน้อยนะคะช้างน้อยนี่ช้างน้อย
อู้ดีชุดหนึ่ง
นี่ช้างป่า
สั่งอายุหลายแล้วแต่มันน้อย
ช้างน้อยนะคะ
เกิดเกิดบ่มันบ่ครบเดือน
นู่นไกลๆอีกสองเชือก
แต่มันก็ละเจ็ดเดือน
น
โอ้เกิดออกูก่อนนะก่อนก่อนกำหนดก่อนกำหนด
่นนะคะนู่นนู่นนู่นสองเชือกนะคะสองเชือก
ครับผม
อยู่ริมน้ำนะคะ
เพราะแต่แม่นจังอ้าวอยู่บ้านกับผม
นี่ สั่งเท่าน้อยเพิ่นว่า
นี่ยังกับกระเทียมมาเบิดตัว
ก็รักหน่อยก็
อากาศดีมากเลยใช่ค่ะวิวสวยมาก
นี้ภาษา
อีหยังล่ะเมื่อยละตินี่
อย่าลอดเข้ามาใต้ตารางลูก
เมื่อยละเด้ค่ะนี่อยู่ไผอยู่มันละค่ะนี่กินหญ้าแล้วค่ะนี่ จ้าใช่ค่ะมีช้างน้อยเขาเอามาผูกไว้ที่
ช้างแต่ยาวเอง
โอ้ ริมน้ำนะคะ ป้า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 
ไม่ใช่สองเสือกนะ
แสดงว่าเจ้าหอนแล้วแม่นบ่นี่จังพากันขึ้นมาหาแนวกินนี่
จัดอาหารมาเลยไม่ไพ่
ค่ะ
ไปลงน้ำไปลูกไปไปไป
เชือกนะฟังดีๆนะ
ไปลงน้ำเด้อไป
เนี่ยมันจะขึ้นมาทางนี้
ลูกผู้ใดแม่สมสร้างน้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ค่ะ
เป็นไงล่ะ
ได้กูได้อยู่
สิมาหยังเห็นตะเบียงสิไปปล้นตะเบียง
มาเล่นก่อนไปเล่นก่อน
ใช่จะมาช่วย
ไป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 เล่นน้ำ
ไม่ได้ตั้งใจมาช่วยเฉย
ของเลย
<laughs> ขึ้นมานี่ก็หักหมดแล้วนี่
ยังยังมาแล้วก็
เจ้าอะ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 เจ้า
ไม่ดีแล้ว
ไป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 พาน้องไปเล่นน้ำแล้วลูกลาไปไปไปเมืองชายเริ่มอยู่ผู้เดียวพุ่น
เลย
ชุบแป้งทอดเลยพะนะ เมืองเนี่ยเป็นหยังค่ะพุ่นมนอกลูก โอ้ขอกินน้ำเมพุ่นละ ปีปีถอย พอเต็มพอเต็มลูกลูกโตดุดเข่าสิดุดเข่าข้างใน ถอยถอยลูกถอยกินหญ้าบ่
กันกันจะ
เนาะ
ดาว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 ถอยออกมาถอยออกมา
เตาเหรอ
เอ้ยขอกินน้ำพอแล้วบัดนี้ว่าละตัว
แล้วอยากได้ที่นี่
ว่าละตัวว่าละตัว
ดาวดาวดาว
ดาวมือสั่นจ้างกับบ่ทันปีปีเด้อ ปีปีมือเหี่ยว อืม
ตาลงมา
นี่
ดาวขึ้นมาล่ะ
กับข้าวหอมพะนะ
ดาวดาว
นี่ค่ะนี่กับเขาเด็กน้อยค่ะนี่กับเขาเด็กน้อยเด
ดาวมานี่นี่เอานี่เอาเออเออ้
อจ้า
เออมาเอานี่นะ
มีนะคะมีนะคะไอดีไลน์แม่บอลมาได้เลยนะ
มาเร็ว มาเอานี่มามามาเอานี่มามาเร็วเร็วเร็วเอานมให้พ่อ
ยกขึ้นมาขึ้นเอ้า <laughs> เอาสิขึ้นมาอีหลีได้ปะนี่เอาเอา
คอยเบิ่ง
เอา
ขึ้นมาบ่ได้บ่
เอา
เดี๋ยวเสียบไปเลย พูดไปขึ้นทางพูดไปขึ้นทางพูด
จะขึ้นแล้วจะขึ้นมาแล้วเออเอา
ไปขึ้นทางพูดเออ
มาเล่นนะไม่ได้เล่นมาแน่นอน
เอามาแล้วนะครับ มานี่แตกนะครับเอาพี่ปีก็ตามน้องมามาบ่ได้ลูกติดโต
เฮ้ยมาต้องมา ดาวดาวดาวถอยถอยถอย
ตามแล้วก็แล้วปอ ที่มากระโดดน้ำลงไปนี่ข้อหักกันตัวนี่
ปักหมุดให้เขาดูด้วยแม่สม
ถอย ถอย
ไงมามันอีกคุ้มเบิกแม่แม่
โอ้ ได้ได้ได้ค่ะได้ได้เดี๋ยวปักหมุด
โอ้ย เอาอะไรไปล่อลง
ถอยถอยอันนี้เอา
ปักหมุดไอดีไลน์แม่วอนก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง
ถอยถอยถอย
อ้าวพี่นพบ่มีหมูเล่น
เลิกที่ไหนล่ะเลิกที่พูดแล้ว
<laughs> โอ้ตอนนี้เที่ยงแล้วตัวนี้แสดงว่าแม่แม่ เอฟ ซี พักกินข้าวแล้ว
ไปเล่นก่อนไปเล่นก่อนไป
ทั้งกินข้าวทั้งเบิงความน่ารักของเด็กๆไปด้วยเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยเสร็จละบัดนี้ขนมคอยคอยสิกิน ไปให้ลูกกินหมดอ่ะลูกเพิ่นกับบ่ยอมแน่เนาะ ขึ้นมานี่หักบ่นี่ถ้าดาวขึ้นมานี่บ่หัก
มันเรือดิ
มันสิเหลือเนาะ
อันนี้ได้
มันบาง
กระดาษรับ
หักอยู่ติ
เหล็กมันบางมันก็หักตัวขึ้นเหล็กบาง
ดาวบ่หนักดอก
สามสิบ
ไอดีไลน์
เดี๋ยวมาก็กันเดี๋ยวกัน
แม่บอล
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้ยลบมาแล้ว
ดาวออกมาทำไม ดาวออกมาทำไม มึงไปหันดากให้เขาเออนะเออนะเออนะไปหันดากให้เขามาทำไม
แม่บอล เอาแล้วได้กินมาวนอยู่ตอนนี้ได้บัดนี้บ่บ่
ยามแล้วพอเลื่อนไปให้กิน
แน่
บ่ไปอาบน้ำได้บัดนี้ได้มีของกินอยู่นี่วนแล้ว พี่ปีก็ดุดดุดกินหญ้าค่ะหญ้าอยู่ข้างล่าง หญ้าอยู่ข้างล่างสวยนะคะ ลงไปพุ่นแม่ลูกลงไปพุ่น
มาค่ะมามาน้องดาวมาถึงก็หิวเลย
นะลงไปพุ่นแล้วก็ไปหมุนเขาพุ่นแม่อือ
แม่แม่ก็เตรียมเสบียงรอน้องๆอยู่นะคะ
แซ่บหลายค่ะนี่
เอาอีโต๊ะใหญ่มามาโหลดนะ
เตรียมเสบียงรอน้องๆอยู่นะคะ
เบอร์ใดก็แม่วอนศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหก
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
มวนหลายเด้อพี่น้องมวนหลายมวนหลาย
แม่
โอ้
ใส่ยายไพ่บนดินน้ำเนาะเลยดินแห้งเนาะโอ้ลูกชายยายไพ่แม่
<laughs>
มาแม่ลูกชายพ่อเจ๊กติ
พอลูกชายยายไพ่ตัว
โอ้ลูกชายแม่ไพ่ติ
ผัดกันไปคนละวัน
พอเจ๊กแม่
โอ้ถ้าน้องแก้วตามานี่คงจะหมุนอุ้ยปุ้ยเลยนะคะนี่ น้องเขายังเล็กนะคะน้องเขายังขึ้นรถไม่ได้ขึ้นรถไม่เป็น เพราะว่าระยะทางก็ไกลอยู่นะคะ
ไกลเติบนะคะ
ไกลเติบค่ะไกลเติบ
ใจเกียร์รถผิดจำเกียร์รถอะไร
<laughs> แม่ไป
เกียร์
พามาเนาะ
จำเกียร์รถผิดใส่เกียร์ทางก็ถือ
ว่าไง ว่าไงอ้วน มา
เกียร์
แจ้ง
ใส่เกียร์สามแล้วมัวแต่ไปดันเก๋มันเลยไปเกียร์หนึ่งอยู่ว่าเศร้า
อย่าหลอดเข้าไปใต้ตารางพี่ปี
ถอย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 รถกินหญ้าหญ้าหญ้า
อย่าพาน้องหลอดเข้าไปมันสิติดใต้ตารางออกบ่ได้ดาวพอพอดาวหลอดเข้าไปพอมึงดาวหลอดเข้าไป ออกบ่ได้เด้อ เกือบมาให้ยืมแน่
แม่สมพรุ่งนี้
ไหนออกมาแล้วออกมาแล้ว
มอบยาเสร็จพาเด็กๆมาเที่ยวเล่นน้ำอีกได้ไหมอ๋อ พรุ่งนี้
แม่บอนจะไปประชุม
ธุระเยอะนะคะเพราะว่า มอบยาเสร็จแม่วอนก็จะไปประชุม เพราะว่าตอนเช้าเราก็จะไปวัดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่น้องช้างไม่ได้ไปนะคะไปแต่แม่ <laughs> แม่ไปขับรถสิ่งแต่พนาลุ่นแตบตายพนะ <laughs>
เรื่องเกียร์รถค่ะพี่น้อง
เบิ่งเด้อค่ะนี่มันโซเฟอร์รถเฮาเบิ่งแหน่วัยรุ่นปันยังพุ่น รุ่นคักเลย
รุ่นไหนรุ่นเก่าอ่ะ
เอ้ยบ่ต้องห่วงแล้วรุ่นนี่
โอ้โหเลยครับพี่
สงสัยจะร้อนแล้วนะคะเนี่ยลงไปเล่นน้ำแล้ว
มิดว่าตำรวจก็ตั้งด่าน
<laughs> ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ นอนลงอ่ะลูกนอนลงนอนลงเออนั่นละ นอนลงนอนลงหลับลงหลับลงหลับหลับหลับ หลับลงคือน้องอ่ะแหม่ อุ้ยเออเห็นไหม เออ <laughs> ใช่ค่ะพี่วาสนาเสบียงอยู่ตรงหน้าอ้วนก็เลยมาวนเวียนอยู่กับเสบียงนะคะ เลยไม่ยอมอยากลงน้ำ ใช่ค่ะแม่ภัยขับเองเลยค่ะพี่แต้ว
เรื่องค่ะ
ไอ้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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสิพากันไปใส่อีก เฮ้ย
ออกก่อนก่อนนะนก
แม่พ่อมาพูดอยู่
แม่ค่อยในรถนี่กระดาษ
มี หมูอ้วน พี่ปี พี่นบแล้วก็ชายเลิฟนะคะมาสี่เชือกนะคะ
เราจะไปตามพี่
เด็กๆไปนะคะมอบยาพรุ่งนี้เด็กๆไปแต่ว่าไปวัดน่ะเด็กๆไม่ได้ไปค่ะมีแต่แม่ๆไปจ้าไปวัดตอนเช้า
พวกคุณไม่ได้มานะคะที่แรกว่ามาห้าเที่ยวนะ
<laughs>
เพิ่มพี่นกดาว
ถ้ารถพี่ปีไปซ่อมนี้คงไม่เสร็จง่ายนะคะเพราะว่าต้องทำ ต้องทำโครงสร้างข้างหลังใหม่หมดเลยค่ะเพราะว่ามันผุหมดแล้ว พื้นรถก็ผุหมดแล้วนะคะ ถ้าเอาไปซ่อมนี่สงสัยจะนานเป็นปีนู่นแหละค่ะถึงจะได้ขี่รถพี่ปีนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอาเอา
ที่มันเขาปลูกงานแล้วดีเนาะ ดูทางลงมา
โอ้
โอ้บางที
ฮะ
ไลค์เป็นกำลังใจให้น้องดาวด้วยนะคะ
ได้มุมเลย
ไปเรื่องเล่นน้ำไปลูก
มันมีมุมมีแตน้ำที่ในเขต
เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เออ พูดกับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
เออมีที่ในแถว
ไปไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำให้ลูก
เออ ฮะ
งานรับจำนำพี่ปีเปล่า
ลอยลงเล่นน้ำ
ที่ที่โค้งไปทางสเมธนะ
จักว่าเขาสิรับบ่เด้อนี่ค่ะนี่ดื้อปานนี่มีคนรับไปเลี้ยงบ่นี่ดื้อๆนี่ กินกะเก่งนี่
หาแห้งดาวไอ้ดาว
เอ้ย
เงินบ่พี่
กดไลค์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เรียก
ไปลงลง
เอา
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ
ปากกาได้แล้ว เดี๋ยวบอล
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวซื้อหลังเรา
จ้านั่นล่ะค่ะต้องได้เอาไปเฮ็ดโครงเหล็กใหม่หมดเลยค่ะเพราะว่า
เพราะว่า
โครงเหล็กมันอ้ามันแตกมันยะหมดแล้วแหมค่ะ
ผมยางมันน้ำกล้อง ลงน้ำนะ
<laughs>
ยางเขามา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเป็นหยังจังหัวสักลงจังซั่นนะอ่ะอ่ะ
พร้อมแล้ว
ผมมองลงมาเนาะบัดนี้
อ่า
หมามันลงมา
เสียงนี่ค่ะนี่นี่สับอ้อย
ข้างมันเพียงไปมันหลงได้แน่
สับอ้อยนะคะสับอ้อย
เพียงกันเราก็เลยน้ำลง
วันนี้เรามี
เป็นร่องน้ำ
ผลไม้มาด้วยจ้าเพื่อที่ว่าเด็กๆเราเล่นน้ำเหนื่อยๆนะคะแม่ๆจะได้ให้อาหารน้องๆนะคะ
มองที่ห้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพราะว่ามีแม่เอฟ
ลองน้ำโคลองน้ำเสีย
ซี ร้องขอมาตั้งแต่ที่เรามาครั้งก่อนแล้วนะคะ มาทีนี้เราก็เลยจัดมาให้ด้วยเลย
เออเดี๋ยวมันก็ลงแต่ไปหลอกมันลงอ่ะ
เอา เออไปที่ไปหลอก
คนที่กราบหลังมา
ใช่ค่ะพี่วาสนา มากินผลไม้ออนไลน์นอกบ้านค่ะมื้อนี้โอ้ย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  ทั้งกินทั้งเล่นน้ำไปพร้อมค่ะเปลี่ยนบรรยากาศจ้ะ
จะเล่นโจพี่ตีสิล่ะ
น้ำมันจะหนึ่งของมันเลยจ้ะ
โอ้โห รัดมา
ออกไม่เอาจอดอ้อยต่างหากมันรัดน้ำ
แม่สมรมา ทีนะ
มันห้องดูหลาย
<laughs>
กินหงกินหดแต่แม่ เป็นลูกแง่ยี่บ่
เจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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 
เจ้า จบคลิปนี้บอกแจ้งบอก เอฟ ซีด้วยสิไลฟ์ขายของแล้ว
เอ้ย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 เฮ้ย
จบคลิปนี้แจ้งบอก เอฟ ซี ด้วย
สิไปใส่สิไปขึ้นเดือเฮียนใส่ล่องขึ้นไปบนขึ้นได้
อันนี้เด็กๆมีความสุขมากนะคะโอ้เพิ่นจะไปหาพี่สิบล้านเอ้าโตใดละนั่นโตใดละนั่น โตใดน้อบัดนี้น้อพุ่นพุ่นโอ้สักลายให้รถแล้ว <laughs> ภาพสวยชัดมากขอบคุณค่ะ แต่ไลฟ์ไปนานๆก็จะอาจก็ภาพจะแตกๆหน่อยนะคะสะดุดเพราะว่าเอาเครื่องเดียวไหลเลยค่ะ
เดี๋ยวนาทีอีกแล้ว
ออกแน่ๆงวดนี้พะนะ
มามา น้ำพี่อ้วนมา
พี่ลีพี่ลีมาอะไรนะพี่ลีบอก
อะไรนะ
พี่ลีมานี่มาอะไรนะ มา
มาเล่นน้ำ
ไม่มามาหาเนี่ย
พักผ่อนเหรอ
มาพักผ่อนเหรอ
โอ้
เออ
นี่แหละพักผ่อนแล้วถูกต้องแล้ว
เออสุดยอดเพื่อลูกชายนะคะแม่ลีของเรา จัดหนักจัดเต็ม ไม่ต้องบอกแม่ลีทำเอง โอ้ออกข้างบนงวดนี้พนวา ดาวบอก <laughs> อืม เอาเอาไม่หยอกกันละ เออใช่ค่ะพี่ลีชอบชอบแบบนี้ค่ะ
น้ำมันจะมีแล้วมีแต่ขยะมันเหลือ
แกชอบทำงาน <laughs>
ก่อนมึงนี่มีแต่ปลาไปหมดแท้เลย
เออเมื่อยละบ่คือบ่พากันลงน้ำเฮ้อบ่ฮ้อนติลูก
ฮะ ไอ้ปลาปูไว้ตัวนึง
ใช่ค่ะแม่เขียวมาด้วยนะคะแต่ว่าแม่โมเมทองไม่ได้มานะคะ
แต่ว่าให้เราปล่อยน้ำไปเราปลูกไปได้ไปปล่อยทางให้เราเข้าไป
เริ่มจะสะดุดสะดุดแน่ละเด้อค่ะนี่
รถต่อที่อยู่ไกลแท้
เอาทำนี่ก่อน
โอ้ยทำได้ทำหนึ่งก่อนไปเช็คค่อยไป เฮ้ยไอ้ดาวทำอะไร
ใช่ค่ะแม่ลีขยันมาก
บ่กินยาดอกลูกชายเจ้า
เออกระชามัน
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเลยไป
เฮ้ย
ไปตรงนี้ นี่เขานี่ วันออกกับผมได้เขาหนึ่ง
ไปแล้วน้องน้องน้องไปหาพี่นพแล้ว
รุด
มัน
หยุด
บอกนี่
หยุดบอกว่าไม่หยุด
เย็นมากค่ะเย็นมากเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มัน กินน้ำแบบป้อนอาหารนี่เลยนี่
เอา
มันยังเลยฮะ
ไปแล้วไปแล้วน้องไปอยู่กับพี่นพแล้ว
รุดเอามันจะได้รุด
กระโตไปในฟังน้ำ
ไว้นั่นละ
พี่ลีมาเลี้ยงดาวเลยตาเลินบอกจ้างเงินเดือนเยอะด้วย
ฟังนี่เดี๋ยวเจ้า
เดี๋ยวหารัก เดี๋ยวหาทำไมมา
แม่ลีรักหนูดาวด้วยใจจริงเลยใช่ค่ะแม่ลี
จะให้อาหารน้องๆกันที่ช่องดาวเชียงเดือนแฟมิลี่นะคะ
เอา พอก่อน
ที่ช่องดาวเชียงเดือนแฟมิลี่
โอ้ยหามีด
ตอนนี้อาหารก็รอน้องๆอยู่นะ
เงาปลา
มันมากกับมีก็บอก
คะ
ไปงมหอยทำแม่แม่ไพ่
ฮะ
ใส่บาติมางมหอย
มึงน้อยนะ
เนียน
แต่บ่เลอบ่แม่แม่ป้ายันกับปิง
<laughs>
ไปหาพี่นกดูไปเชิญมา
โอ้เงินเดือน
นะ
เอาลงน้ำเลยลูกลงน้ำเลยเออลงไปเดี๋ยวน้องดาวก็มาลงลงลง
โอ้ย ลงลง
ลงเล่นน้ำล่อน้องดาวมาเร็ว ตอนนี้น้องดาวกำลังหิวไปเพิ่มพลังอยู่ว่าสัน เอาพี่ปีลงลงลงน้ำเลยลูก เออนั่นละ <laughs> กินอยู่กินอยู่น้ำตะเลินแมนบ่จ้าอ่านเพิ่นนั่นเพิ่นเพิ่นวิ่งมาปีกแล้วเพิ่นเห็นปีมีของกิน <laughs> เออต้องเอาของกินมาล่อถึงจะมาหาพี่ อ้าวกินกินแล้วก็เล่นน้ำบรรยากาศดีค่ะวันนี้
เขาไม่เจอ
ทั้งกินทั้งเล่น
ได้ค่ะคุณมาทำก่อน
สนุกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เขาบอกว่า
ร้อนๆก็ลงน้ำเลย
เป็นรถในเขาจ่ายได้สามร้อย
ไม่มีค่ะไม่มีคนใส่ค่ายดักปลานะคะ
ขึ้นอยู่แล้วแต่ว่ามันขึ้นมามันบ่แบบว่ามันบ่ทันส่วน
ไม่ได้ใส่ตะข่ายหรอกค่ะมาแบบเราไม่ได้เอาอะไรมานะคะเราพาลูกๆมาเล่นน้ำเฉยๆมาผ่อนคลายมาเปลี่ยนบรรยากาศ
ท่าน คือหยัง
มัน
นะ
บ่ภาษามันแน่นกันแฮะมันอันกันแฮงเดี๋ยวมัน
คะ
รถมันมาทันโยกซื่อๆดอก
มันบ่ทัน
มันบ่เข้าใจดอกว่าอีหยังคืออีหยังเนาะ
เลยบ่ทันเคยขึ้นไปแง่ก็แง่เขาแม่นบ่ล่ะ
งั้นมันใส่ช่วยหยัง
อือฮึ
ไปทั้งคน
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
หายปากกาอ่ะ
ปากกาอยู่ที่นั่นน่ะ
เอามาจับปลาด้วยก็น่าจะดีนะ <laughs> เอาแหตี มือแม่น้ำมันลึกค่ะมันต้อง ใส่เรือ แม่นค่ะต้องเป็นพ่อโอด กับข้าวเที่ยงคนหรือว่าของช้างคะพี่ดิวไม่มีของคนนะคะมีแต่ของน้องช้างนะวันนี้เราเตรียมมาให้น้องๆด้วย
ให้ใบหน้ามาส่งด่วนค่ะ
<laughs> ไม่ได้มากินข้าวปากค่ะเรากินแล้วเราก็ออกมา
หิวอีกแล้ว
ฮะ
หิวอีกแล้ว
หิวอีกแล้ว ตัวหน่อยๆกินเอาไปไว้บ่องได้เบิด
สวัสดีครับ
มือนี่ใส่แว่นตาดำโกปันหัน
อยากได้บ่
<laughs> บ่เอาดอก <laughs> แม่ เอฟ ซี เพิ่นเลยสิว่าแม่สมตีผัวติเนาะคุมตาดำ <laughs> อีหยังล่ะอ้วนเอ้ยอยากขึ้นมาติ ฮะ อยู่น้ำพีนั่นล่ะ
โอ้ตั้งตะเวนอยู่
พี่ขาดน้องบ่ได้เด้นี่
แต่มันตาแล้วก็มืด
ขาดเจ้าสักคน อ้ายสิอยู่จังใดต้องให้พ่อเลินร้องเด้อเพลงนี้ กินอ้อยค่ะกินอ้อย แม่แม่เพิ่นกินอ้อยล่อ แม่ลีแม่ลีของอ้วนดาวทำงานอะไรคะแม่ลี
ใช่ไหม
แม่ เอฟ ซี ถามแม่ซีอยากรู้
ตอนนี้ขายตอนนี้กำลังจะขายอ้อยค่ะ
<laughs> เปลี่ยนอาชีพแล้วนะคะ
เปลี่ยนอาชีพแล้ว
โอ้เย็นนอนก็
สบายแล้วใช่ไหม
<laughs> พ่อเสมน่ะ แม่ไม่ได้ตีนะคะพ่อเสมไปตัดไม้เศษไม้กระเด็นเข้าตา ฝากบอกแม่ภัยให้พ่อเจ๊กอุ้มเลิฟอาบน้ำหน่อยบนะ เดี๋ยวเพิ่งก็ลงเองหรอกค่ะคุณ เดี๋ยวร้อนๆเดี๋ยวก็เดินลงน้ำเอง ตอนนี้เขาเดินโชว์หุ่นอยู่ค่ะ เออเดี๋ยวยังไงก็คุณแม่ขออนุญาตจบไลฟ์สดก่อนนะคะ โทรศัพท์ร้อนแล้ว เดี๋ยวจะเราจะไลฟ์ให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ จะไลฟ์ใหม่นะคะ พักตอนนี้พักเครื่องก่อนนะคะ เครื่องร้อนแล้ว ภาพจะเริ่มแตกๆมัวๆแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แม่สมขอกำลังใจเด็กๆหน่อยค่ะ สิมีเสียงให้บ่น้อนี่น้อ ไปแล้วค่ะ ได้ยาหยอดตามมาแล้ว ธุรกิจแม่ลีวันนี้ขายของปะนะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า ได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
นี่อย่างเขาเสียขึ้นรอด
โอ้นั่น พี่นพขอเสียงแล้วนะพี่นพให้เสียงแล้ว